เปิดไว้ครับผมทางด้านนี้วอลริก้าและอารีนาเอาบัตรเปิดไม่ยับต่อฮะทางด้านสปีดของไปผมฟูคองมาสวนมาใครจะอยู่กันไปรวบตีใส่มังกี้คิงผมเฟรสไฟลดดาเมจไปต่อมังกี้คิงตีดูเลือดเอามังกี้คิงลงหรือเปล่ามังกี้คิงได้ฮิวมีเดดบอลอยู่จากวงนอกของคุโรกี้ครับผมคุโรกี้ซอยยับต่อที่โทบีโทบีจะรอดเปล่าแล้วนี้สปีดมาผมมีเคิลจิ้มยับสปีดผ่านหน้าไปตายครับโทบีฮะ ไล่ต่อที่ด้านอารามิดเปล่าอารามิดว้าไปด้วยอารามิดว้าไปได้พาราซิ่งแคลกไม่ทันฮะสเปียร์ไปดอกนี้เต็มขอบโลชาร์จผมละลายทิ้งฮะ เซเลรีไม่รอดครับผม แชท นี่แล้วก็เจออีกแล้วครับ เก็บบอลที่หลุดใส่ขวดมา เจช
Dire's courier has been killed.
รีโลเคแล้วสปีดต้นไม้แล้วบอกโห เดือดไปไหนครับเนี่ยแล้วไอโอพาไปไหนไม่รู้ครับไอโอทิ้งมิราเคิลอยู่คนเดียวเหงา แล้วก็กลับมาตายครับ งงอยู่ครับผม ดอกนี้แบบเต็ม10ไปเลยครับ ทางด้านของฝั่งมีโป้ผมบอกมีโป้บอกพาอะไรมาเนี่ย มาเต็มไปหมดครับ ทางด้านคุโรกี้ เอาไงเนี่ย คุโรกี้โยกก่อนครับ มาเลยสายฟาดเน้นๆไปเรียบร้อยอีกหนึ่งฮะ <laughs> งงครับเมาหมัดนะ โอ้ แบบนี้ก็ได้แล้ว ชอบจริงๆครับอย่างชอบฮะ เข้าตีโลชาก็บอยกิ้งครับ แทงเชิญไปดังกันในอัปดอนนะ เข้ามาผม ลายทิ้งดากอนเทลครับผมมาเข้ามาอีกแล้วครับบางด้านนี้ฮิวฟื้นเป็นข้อผมอารีนาบัตรไปแต่มาจะถอยมาอารีนาเอาบัตรมาขั้นไปก่อนครับมีลาเคิลตายไหมมีลาเคิลหลุดออกจากอารีนาได้ผมด้านวีฮาล้วงหลังไปจับล็อกที่อารามินฆ่าไปแล้วผมออฮิวเบิร์ดมาก็เชนจับร่วมใส่กระแพงวันนี้ผมใส่3ตัวเดนวอร์ดอัดลงต่อคุโรกี้ครับผมยิงจากวงนอกครับผมปืนกลซอยยับไปอันนั้นแชทจะรอดแชทไม่รอดผมตายไป4ครับ วัวโบคอมโบครับ How you doing โอ้ เข้าโรชาเลยครับจังหวะนี้ Oh my god เอาละฮะ
Something tells me we haven't seen the last.
ได้ จิสไฟของทางด้านวีฮาครับมีโบ ได้มาฮิวดาวเดลซัน วางกำแพงจับรวบมาจังหวะนี้ครับผมปูคอกมาหรือเปล่าอารีนาเอาบัตรเสริมไปต่อครับยังไงดีไม่มีคนล้มในด้านมังกี้คิงครับผมมีโป้เข้าร่วมจากด้านข้างผมไต่ขอบอารีนามาเก็บสแปร์แนว2ครับผม เบรดไฟไปไม่เข้าครับได้ยิวต่อเดดบอร์ดคุโรกี้ซอยยับยับซอยยิกยิกซอยยับดักก็ไหนวิ่งก่อนครับทางด้านโทบิก็วิ่งครับผมสัตว์อารามิดไม่รอดครับผมสิงสารสันมาเต็มหมดครับ ทาวเวอร์ไปตัวเปล่าเรียบร้อยผมดักก็ไหนไปฮะ ไปไดทาวเวอร์ต่อครับไดทาวเวอร์ต่อ รีโลเคตมาครับผมเทนจีเอช รอลิงอีก2วิ ลิงไปต่อเดินแซงเดินแซงครับผมก็รีบุ๊กมาหนืดยิงยับยับตียับยับไปพาเลซิ่งแคลผมไม่หยุดไม่หยุดจริงๆสเปียร์เข้าขอบคิวแล้วครับผมเซริลิเสียออคิวไปพี่เราแต่เรื่องจีเอสเวลาหมดครับผมพาเพื่อนกลับครับ ทางฝั่งไมโครโทกับคุโรกี้ตามต่อไม่ได้ครับผม จับล็อกไปครับ ตีย้ำต่ออารามิดครับผมเจอจับล็อกอีกทีแล้วก็มากรูกันเป็นข้อตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเรียบร้อยผมอารามิดตาย ตี tower ล่างไปฮะ สับยับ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 มังกี้คิงเดโซเลเตอร์สเปียอัดเข้าดาวก็ไหนเต็มขอบอารีนาเอาปัดเปิดมาสังเวียนเลือดสังเวียนเลือดผมวอลวิก้าใส่สังเวียนเลือดย้ำต่อวอลโบคอมโบไปทางด้านนี้ครับจับกระชากครับตัวของมังกี้คิงมามังกี้คิงเอาเบสไซด์บอลเดสไซด์เจอก้อนรีบุกไปแล้วก็อีเทเบตกิ้งย้ำต่อสเปียร์เข้าขอบไปครับมังกี้คิงยืนนิ่งผมแล้วก็ละลายทิ้งไปทริปเปิลคิวอัลต้าคิวของนั่นวีฮา How you doing เข้ามาอีกทีผมตั้งโล่ใส่คนหิวตั้งโล่ใส่ตั้งโล่ใส่กดฮิวมาตั้งโล่ใส่ไดบอผมแรมเพจของวีฮาครับสโมกถอยครับผมคนเดือดกระชากมิติและ GG 21 นาที
ในโหดเหมือนโกรธไวกิ้ง
ขอบคุณอาทิตย์25 ดาวครับผม ไดบอแรมเพจครับปิดเกม